และในคลิปนี้เราอยู่กับปืน M4A1 ปืนสัญชาติอเมริกาที่มีความเสถียรสูงมากๆ แต่ damage ก็เบากว่า AK อยู่พอสมควร ซึ่งวันนี้เราเอามาแต่งในรูปแบบของ CQB นั่นเอง CQB ก็คือย่อสั้นๆแล้วกันเป็นยุทธวิธีการรบในระยะประชิด ใช้มาในหน่วยรบพิเศษ หน่วยสวาทหรือแม้แต่ตำรวจนะเพราะว่ามันเป็นการรบระยะประชิดในอาคารอะไรอย่างเงี้ย และในคลิปนี้เราก็มาเล่นกับ map ใหม่ เป็น map ที่บุกยากที่สุดแล้วนะฮะ เท่าที่มีมา เพราะว่าแบบเดิมที่เป็น map ใต้ดินก็ยากอยู่นะ แต่ map นี้ยากกว่าอีกอะบอกเลยว่าบุกยากมาก
Enemy has taken objective Charlie 2. Allied forces are attacking objective Charlie 1.
และนี่ก็คือ M4A1 มาดูรูปแบบการยิงของมัน ดีใช้ได้ magazine 30 นัด โอเค ไปดูของแต่งดีกว่า เราจะแต่งให้มันเป็นรูปแบบของ CQB และนี่ก็คือหน้าตาที่เราไปแปลงโฉมมาแล้ว หล่อขึ้นเยอะ เหมาะสำหรับการยิงในระยะใกล้และกลางนะฮะ เพราะว่ามัน hip fire ได้ ส่วนระยะไกลต้องเมม เพราะว่าเราแต่งมาในรูปแบบของ CQB นั่นเอง โอเค ไปดูของแต่งดีกว่า โอเค เรามาเริ่มกันที่ magazine ผมจะใส่เป็น 45 นัดนะ เพื่อความรวดเร็วในการ reload แล้วก็ใส่ reload เร็วเข้าไปที่ไหนก็ได้ ที่ต่อมาเป็น barrel ผมจะใช้เป็นตัวสั้นสุดตัวนี้เลย เพื่อความคล่องตัวในระยะใกล้ ส่วน muzzle ผมจะใช้เป็นตัว advance ตัวนี้ช่วยในการคุมปืน แต่ว่าก็จะลด handling ลงมาหน่อย ไม่เป็นไรฮะ ส่วน foregrip ผมใช้เป็นตัวสามเหลี่ยมเหมือนเดิมช่วยคุมปืน riser ผมใส่ไว้ที่รางบนนะเพื่อความเท่ แล้วก็ติดสีฟ้าด้วยให้เข้ากับปืน optic ผมจะใส่เป็นตัวรอง optic เสริมก่อนนะ เพื่อให้มันสูงขึ้นหน่อย แล้วค่อยใส่เป็น red dot rear grip ผมจะใช้เป็นตัว inversion ตัวนี้บวก3บวก3ฮะช่วย handling แล้วก็คุมปืน แล้วก็สต็อกผมก็ใช้ UR Space เหมือนเดิม แต่ว่าเราจะไปจูนปืนเพิ่มนะ หน้าตาก็จะออกมาแบบประมาณนี้เลยรอเหลาเอาการ ส่วนการจูนปืนผมจะจูนให้วิถีกระสุนมันวิ่งไปหาศัตรูเร็วขึ้น แล้วก็เล็งเร็ว แล้วก็ความเสถียรในการยิงแค่นั้นเลยนะฮะ แล้วก็ปรับให้พานท้ายมันสั้นลงให้มันเหมาะกับ CQB นั่นเอง รูปแบบการยิงก็จะยิงในใกล้ กลางเป็นหลัก โอเคเราไปดูก่อนว่า CQB M4 กระบอกนี้จะยิงได้ดีแค่ไหน มา บุกยากแต่ก็ต้องบุก ตั้งแต่เล่นมาเป็นฝ่ายบุกไม่เคยชนะเลย หามุมยิงฟรีก่อน เอ้า แล้วทำไมเพื่อนล่วงอ่ะมีคนดักอ่ะ เอาสมก้าออกเลย ไม่มีไป เนี่ยยิงฟรีจากตรงนี้แหละมา เอได้สอง
Allied troops neutralizing objective Alpha.
ต้องยิงไล่เข้าไปข้างหลังก่อนเราถึงจะบุกเข้าไปได้ตรงเนี้ย เฮ้ยไฟ
Allied troops launching an assault on objective Alpha.
ควันขโมง เนี่ยไฟมันบั๊กกันเนี่ย ไฟบั๊กจริง พูดใกล้ไมค์ไปหรือเปล่าวะ ถ้าเสียงดังไปขออภัยนะ กำลังชุบเลย พี่โล สกาวอ่ะ แล้วมีคนชุบไง
Smoke barrage ready.
แป๊บนึงมึงหมด บอดชัว
We've secured Sector Alpha.
อุ้ยได้แล้ว
Eliminate remaining enemy forces.
พี่โลนี่น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย แบบที่มี choke point เยอะแบบนี้
Enemy attempting to regroup. We must capture the new sector.
ไอ้ตรงนี้เข้าไงดี หมอปลาสโมกมาแต่เชียงใหม่ บอกเข้าไปเลยน้อง ไม่ชินกับการสไลด์ยิง <laughs> หันไปสวนไม่ทัน มีคนชุบไหม เอ้ย เฮ้ย ใครวะ ในหมอกเลยนะเฮ้ย อ๋อนี่ ยิงอะไร
Allied troops neutralizing objective Bravo 2.
ต้องไหลเข้า เพื่อนบังหมดเลยวะ ไม่งั้น tracking ได้อยู่เมื่อกี้ เอ้ย อันนี้คือบอทแน่นอนเนี่ย pattern เดียวกันหมดเลย ดูดิ มันเป็นทฤษฎีที่ถูกต้องนะที่บอกว่าหมอมีแต่บอทอะ หมอส่วนใหญ่จะเป็นบอทอะ อันนี้คือใช่เลย อุ้ย อูลูลูมัน ศิลป่องบ้องบึกใส่เรา
Objective Bravo 2 is ours.
อันนี้หมอคน โมเมนต์แบบนี้ แล้วก็แม่นแบบนี้ เอ้ย ไม่มีใครเห็น ไม่ไหวแล้วเว้ย <laughs> เออ นั่นแหละ มีคนชุบเราไหมทีเนี้ย
Neutralizing objective Bravo 1.
โอ้โห วิ่งผ่านมาเลย วิ่งผ่านมาเลย ไม่หมอเป็นคนเดียวไงหมอ อันนั้นเป็นคนนะ แต่ก็ถูกต้องแล้วต้องรีบวิ่งเข้าไปเคลียร์ site ก่อน เพื่อนชุบไหม เพื่อน ไปแล้วนะ โอ้โหไม่ชุบยิงไปละ ไปกันต่อ เสียงเท้า อันนี้คือเสียงเท้าศัตรูแต่มันอยู่ตรงไหน ข้างบนเหรอ หลอนนะเนี่ย หลอนหูหมดเลย ได้เร็วจังเลย
Neutralize all enemy forces.
เอาลืมจะชุบ ลืมไปตัวเองไม่ใช่หมอ เล่นแต่หมอเยอะเกินเนี่ย หยิบก่อน อุ้ยเป็นครั้งแรกที่บุกเข้าไปถึง C มันเป็นครั้งแรกในชีวิต ปกติคือจบที่ B ละ
Allied troops engaging at objective Charlie 1.
โดนอะไรบ้างก็ไม่รู้ แล้วมีคนชุบไง เออ สุ่ม แรนดอมคลิก โคตรมั่วว่ะ โคตรนัว เออ ขึ้นมาอีกขึ้นมาเยอะ
We've neutralized objective Charlie 1.
เหยียบอยู่เหยียบอยู่ น่าจะได้แล้ว 4-1 หยิบกระสุน แล้วไปต่อ เอาล่ะไปที่ไหนต่อทีเนี้ย
Objective Charlie 1. This is their last line of defense.
ซ้ายได้อะ
Objective Charlie 1 is under attack.
เฮ้ย แล้วอีกฝั่งหนึ่งอะ ฝั่งนี้ไปไหน
Victory in sight. They can't hold much longer.
เราเองเพื่อน โอ้ย โอ้มาอยู่นี่ สองคนเลยนี่ หมดแล้วนี่ ชุบได้หรือเปล่าเนี่ยอุ้ย อยู่ไฮกราวอ่ะ มันอยู่ท็อปอ่ะ หลบก่อน โอ้มาดิ เออ
Artillery barrage ready.
อ๋อธงอยู่นี่ อย่าบอกนะต้องไปยึดตรงเนี้ย มันเป็น high ground เอ้ยมันเป็น top หมดเลยเหรอ แบบนี้ฝั่งกันได้เปรียบหมดเลย โอ้ย จะวิ่งไปเอาไง เนี่ยมัน top 3ฝั่งเลยนี่หว่าใช่ไหมนู่นฝั่งนู้นก็ top แล้วฝั่งบุกก็ต้องมา เหยียบตรงกลางอะนะ
This is their last line of defense. They've nowhere else to run.
ให้คนที่อยู่ top ยิงกันนะ
Final push.
โอ้ยากว่ะยากจัดเลยว่ะ ความหวังลิบลีเลย เอ้ยแต่ได้อยู่คนเรา300อยู่ได้อยู่มั้งนะ นี่มันอยู่ top หมดเลยว่ะ ต้องระเบิดลงหัวปะเนี่ย
Deployed.
ไอ้ข้างล่างนี่ไปไหนวะ ลุกขึ้นมาสิ
The enemy is attacking objective Charlie 1.
ต้องเอาระเบิดไฟอุลุมาไล่ไปเนี่ย บีคอน
This is their last stand.
เกิด ใหญ่
Take the sector.
แล้วมันเอาไปวางในไซต์ไม่ได้ด้วยจะโดนยิงทิ้งหมดอะข้างบนหัว
Strategic beacon ready to deploy.
Sticky bomb
The enemy has taken over objective Charlie 1.
เฮ้ย แล้วมีคนยึด C1 ผมกลับไปก่อน ให้เพื่อนดันไว้ หาบีคอน ไม่มี มี ยังเหรอ อุ้ย โอ้ยเขาเรียกลูกซอง
Sight. They can't hold much longer.
โผล่ไปพอดี เนี่ยอันนี้คือชัดเจนเลยนะคือฝั่งเราบอด4ตัวแล้วแน่ๆเนี่ยแพทเทิร์นเดียวกันเลย <laughs> น่ารักจัดแต่ยังดีนะที่มัน ชุบอะแต่ก่อนคือ
Roger that.
วิ่งหนี
Artillery barrage incoming. This is their last line of defense.
อ๋อฝั่งนี้ฝั่งมันนะ ลงไปเนี่ย เข้าฝั่งนี้ได้แล้วข้างบน ไม่ให้ ไป
Strategic beacon deployed. Objective Charlie 1 is under attack.
ก็คือ ต้องโอ้โห ต้องอยู่ตรงนี้นะ เปรียบเสมือน choke point ยังได้เลยแถมมี top ให้ฝั่งนั้นยิงฟรีด้วย โอ้ย แล้วออกไปยิงไม่ได้ด้วย
We've neutralized Objective Charlie 2.
ตุ้ม ยึดอยู่ แต่ C1 โดนนะเด็
Objective Charlie 2 secured. The enemy has taken Objective Charlie 1.
โอ้ย
Strategic beacon ready to deploy.
One objective left.
มีคนโดน โอ้ยมันลงระเบิดอะ C1 อะ ไม่มีใครไปหรอ โอ้ย เข็มไม่มี เข็มไม่มีเฮ้ย M4 สั้นเหมือนกัน
Strategic beacon deployed. 50% Allied troop force left. We must pick up the pace.
อ้าวตัน มีไว้แอบสินะห้องเมื่อกี้
We've neutralized Objective Charlie 1.
แล้วมา C1 C2 ก็โดน เสียงอยู่ไหนวะ เสียงมันใกล้มากเลย ไหนเสียงวะ
Strategic beacon ready to deploy.
Objective Charlie 2 has fallen into enemy hands.
เหลือ170แล้วอะ ลงระเบิด ลงได้ไหมอะไม่รู้ว่าลงไปแล้ว
One objective left. You're almost there. Roger that.
โอ้ย ได้อยู่ข้างบนเป็น
Artillery barrage incoming.
โลง
Strategic beacon deployed.
หลัง นี่มันจ้อง C1 ว่ะมันต้องมี beacon เด ข้างบน
Victory in sight. They can't hold much longer.
มีคนโดน
The enemy has taken over objective Charlie 1.
อ่ะตัวเมื่อกี้ beacon ละหนึ่ง น่าจะอยู่ข้างหลังนั่นอันนี้ beacon อีกหนึ่งตัวโอเคชัดเจนว่ามี beacon แถวนี้ ต้องไปเคลียร์ beacon ก่อน จะตึงว่ะ
This is their last stand.
โอ้ยตึง
Take the sector. Roger that. Artillery barrage incoming.
ไม่แล้วจุดเหยียบมันอยู่ข้างบนไง คือถ้าไม่ขึ้นไปเหยียบก็ไม่ได้อะ ไปเคลียร์ beacon ฝั่งนี้ก่อน ก็หนึ่งก่อนได้ นี่อยู่ข้างล่างอะ ใช้ลูกซอง นี่ไม่มีใช่ไหม เกลียเหลือแค่ข้างล่างละ ชัดเลย มีสองตัว มีวูฟคนหนึ่งอูรูคนหนึ่ง แฟดมีอีกหนึ่งตัว sniper
But we must push forward.
นี่เจ้าของแฟด
Last line of defense.
นี่ beacon ชัดเลย
Smoke screen incoming.
ไม่มี มี เจ้าของไฟ โอ้แต่ C1 ก็โดนอยู่ดีวะอะไรวะแม่งแก้ไม่หายยิงเอาตรงนี้ก่อน เหลือ80แล้ว reload ไป โอ้โหมันยิงไฟดัก โอ้ย โอ้โห อร่อยห่อเลยตรงนั้นน่ะ เนี่ย เพื่อนไม่เห็นเลย อร่อยห่อจริง ไอ้เพื่อนชุบโดน โดนอร่อยห่อเหรอ เหยียบไว้ก่อนเหยียบไว้ก่อน แล้ว C1 โดนไง
Force. Time to make our final stand.
เหยียบไว้ก่อนยังไงต้องเหยียบไว้ก่อน
We've neutralized objective Charlie 2. Prepare for the enemy counter.
ยัง อยู่ หัวมา
Enemy detected!
หมอจะชุบหมอชุบ เออ
Enemy key objective is under our control. Continue the attack.
เออ
Strategic beacon ready to deploy.
Grenade launched! Strategic beacon deployed.
เอ้ยแต่ C1 ได้ชนะปะเนี่ย
All enemy forces neutralized. Nice work.
โอ้ย ไม่คิดว่ามันจะเหนื่อยขนาดนี้ อันดาบเวนี่มันเหนื่อยจริงๆ